ครับนะช่วยกันบอกต่อนะครับนะถ้าเห็นว่าคุณครูอภินันท์สอนดีนะครับเข้าใจง่าย เพราะสไตล์ของคุณครู1คุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์2คุณครูบอกหลักไวยากรณ์ให้3คุณครูเขียนคำแปลให้ด้วยเลยนะครับ
หน้าที่ 19 นะครับ หนังสือ Upbeat 4 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 นะครับผม Writing a letter of application นะครับ ก็เขียนจดหมายสมัครงานนะครับนะ Getting started นะครับ เริ่มเขียนจดหมายสมัครงานเริ่มอย่างไร What information do you think we should include in a letter of application for a job? แปลว่าข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่คุณคิดว่าคุณควรที่จะรวมเข้าไปหรือเขียนลงไปในจดหมายสมัครงานนะครับ Think about ให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนคิดถึงหัวข้อเหล่านี้นะครับ นั่นก็คืออายุนะครับ คุณสมบัตินะครับ qualification อายุหรือคุณสมบัติของผู้สมัครงาน etc etc เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับนะ We should include all factual information about ourselves. เราควรที่จะเขียนนะครับ รวมลงไปเลยนะครับ ก็คือถึงข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนะ เกี่ยวกับตัวของเราเอง such as นะครับ เช่น ใส่ชื่อนะครับ name surname นามสกุลนะครับ date place of birth วันเดือนปีสถานที่เกิดนะครับ nationality นะครับ สัญชาติ marital status สถานะทางการสมรส mobile phone number นะครับ โทรศัพท์มือถือ contact ตัวดีครับ address สถานที่ติดต่อ and email address แล้วก็ email address. We should also mention our qualifications such as เราควรที่จะกล่าวถึงคุณสมบัติของเราด้วยนะครับ such as เช่นนะครับ name of school university ชื่อของโรงเรียนที่เราเรียนจบมา มหาวิทยาลัยที่เราเรียนจบมาหรือวิทยาลัยนะครับ college ที่เราไปเรียนมานะครับ and any foreign language we know แล้วก็บอกว่าเรารู้ภาษาต่างประเทศอะไรบ้าง ภาษาอะไรบ้าง What certificate we hold แล้วเราได้ประกาศนียบัตรอะไรมาบ้างนะครับ Level of computer skill แล้วก็ระดับนะครับทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรม Word โปรแกรม Excel โปรแกรม Photoshop อะไรประมาณนี้นะครับ เก่งแค่ไหน And a detailed account of any work experience แล้วก็รายละเอียดนะครับนะคำว่า account ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าบัญชี อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่แปลว่าเรื่องราวนะครับนะและให้บอกรายละเอียดเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงานมานะครับ And what it entail ก็คือ ประสบการณ์นั้นนะครับ เราได้อะไรมาบ้างนะครับนะ what it entail นะครับ แปลว่าอย่างนั้นจากประสบการณ์ทำงานนั้นเราได้อะไรมาบ้าง Finally ท้ายที่สุดนะครับนะในการเขียนจดหมายสมัครงานต้อง we must give a brief description of our like, dislike and character qualities แปลว่าเราต้องสรุปนะครับนะรายละเอียดสั้นๆลงไปว่าเราเป็นคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ แล้วก็บอก character quality นะครับ คือคุณภาพของบุคลิกของเรานะครับว่าเป็นคนมีบุคลิกแบบไหน นั่นก็คือเป็นคนซื่อสัตย์หรือไม่สู้งานหรือเปล่า Saying why we think แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมเราคิดเช่นนั้น we would be suitable for the job position แล้วให้บอกด้วยนะครับว่าเรานั้นเหมาะกับตำแหน่งนี้นะครับที่เขารับสมัครไม่ใช่ว่ามาสมัครเพราะ ไม่มีงานทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะต้องบอกว่าเราชอบทำงานในตำแหน่งนี้ประมาณนี้นะครับ นี่คือคำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับนะคุณครูคิดว่า เพราะคุณครูก็อายุปูนนี้แล้วนะครับนะผ่านการสมัครงานมาเยอะมากนะครับนะตอนสมัยเรียนจบใหม่ๆรูปโหลสองโหลหมดนะครับนะ ไปข้อที่สองครับเขาบอกว่า which beginnings or ending would be appropriate แปลว่าการเริ่มต้นเขียนจดหมายสมัครงานนะครับ จะเริ่มต้นด้วยการใช้คำพูดแบบไหน หรือลงท้ายจดหมายสมัครงานแบบไหนที่มัน appropriate ก็คือที่เหมาะสมนะครับ ข้อ A นะครับ ถ้าเกิด เราขึ้นต้นว่า dear Miss Sir หรือว่า Madam เราลงท้ายด้วย yours faithfully หรือข้อ B นะครับ เราขึ้นต้นด้วยคำว่า dear Tom และลงท้ายด้วยคำว่า best wishes หรือข้อ C นะครับ เราขึ้นต้นด้วยคำว่า dear Mr. Smith แล้วลงท้ายด้วย yours sincerely คำเฉลยนะครับก็คือว่าอันนี้คำเฉลยจากคู่มือครูเลยนะครับ ครูอภินันท์ไม่ได้เฉลยเองนะครับนะ ก็คือข้อ A และข้อ C นั้นนะครับ นำไปใช้ได้นะครับข้อ A ข้อ C ส่วนข้อ B นั้นนะครับเป็น is too informal is too informal แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าไม่เป็นทางการนะครับนะอันนี้เป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนได้นะครับนะถ้าเขียนจดหมายสมัครงานอย่าใช้ข้อ B นี้เด็ดขาดนะครับนักเรียน โอเคนะครับ ต่อไปไปในข้อ B นะครับ ข้อ B ก็บอก what is the difference between A and C เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้ระหว่างข้อ A และข้อ C นี้มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะ เขาถามละเอียดมากนะครับนะใน หนังสือเล่มนี้ ดังนั้นก็ไม่เป็นไรครับ หนังสือเขาเฉลยมาให้แล้วคุณครูนำมาแปลให้เท่านั้นเองนะครับนะคุณครูไม่ได้เฉลยเองนะ เขาเฉลยมาให้ว่า in A นะครับ ในแบบฟอร์มแบบ A นะครับนี่ที่ขึ้นต้นด้วย A แบบนี้นะครับ ที่ขึ้นต้นจดหมายแบบนี้นะครับ We don't know the recipient's name, so we end the letter with yours faithfully. เขาบอกว่าเราไม่รู้จักชื่อที่แท้จริงนะครับของเขาเราก็เลยลงท้ายจดหมายว่า yours faithfully นะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ได้รู้จักชื่อนะครับ เราใส่แค่ว่า dear sir หรือว่า dear madam นั่นก็แปลว่ากราบเรียนท่าน หรือว่ากราบเรียนคุณนายนะครับ ประมาณนั้นถ้าแปลเป็นไทยนะครับ แต่ข้อ C นะครับ เรารู้จักชื่อนะครับนะ dear Mr. Smith ดังนั้น whereas นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับคำว่า whereas เนี่ย อีกข้อหนึ่งก็คือในทางตรงกันข้ามนะครับนะในข้อ C นั้น we know the recipient recipient แปลว่าผู้รับนะครับ เรารู้จักชื่อของผู้รับดังนั้น so we end the letter with yours sincerely ก็เลยลงท้ายจดหมายด้วยคำว่า yours sincerely นะครับ จบนะ ไปต่อครับข้อ 3 letter look closer let โทษทีแหมอ่านยังไงเป็น letter นะครับ let look closer แปลว่านะครับมาทำความคุ้นเคยหรือทำความสนิทชิดเชื้อด้วยกันนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น let's look closer หรือมารู้จักให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับนะ ข้อที่3ก็บอกว่า read the rubric, then read the letter and match the paragraph to the heading ก็คือให้ดูที่คำเป็นตัวสีส้มตัวสีแดงนะครับนะ และแล้วก็ให้อ่านจดหมายแล้วก็จับคู่นะครับว่าย่อหน้าไหนควรที่จะนำมาขึ้นต้นหัวเรื่อง นั่นก็คือมี A B C D นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็บอกว่า you are looking for a part-time job คุณกำลังมองหางานนอกเวลานะครับ You saw an advert on a shop website คุณไปเห็นคำโฆษณาอยู่ในเว็บไซต์นะครับ asking for a part-time sales assistant ซึ่งประกาศรับสมัครพนักงานขายนะครับนะ and you want to apply for the job และคุณต้องการที่จะสมัครในตำแหน่งนี้ Write your letter ให้เขียนจดหมาย ไปสมัครงานนะครับ แล้วก็ให้เรียงลำดับ รายการ A B C D นี้นะครับนะ ดังนั้นก็เลยนำมา ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับนะ ให้นักเรียนเรียงลำดับเป็นว่าอันไหนเป็นลำดับแรกนะครับ ถ้าลำดับแรกนี่ก็ให้ใส่ A นะครับ A ก็คือให้นักเรียนใส่อายุ ใส่คุณสมบัตินะครับ ดังนั้นคุณครูเฉลยให้เลยนะครับนะเอาเป็นว่าเริ่มอ่านตั้งแต่ข้อ 2 ครับ ข้อ 2 นี้นะครับ ให้นักเรียนเติม A ลงไปนะครับ ก็คือบอกอายุและคุณสมบัติ อันนี้เขียนเป็นลำดับแรกของจดหมายนะครับ เลยเขียนว่า I am a 17 years old student นะครับ ฉันเป็นนักเรียนอายุ 17 ปี I have 10 GCSEs นะครับ including Maths and English ก็หมายความว่าฉันเรียนอยู่ในระดับนะครับที่ 10 ซึ่งเรียนเอกคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษนะครับ At the moment I'm studying for my A levels และในตอนนี้นะครับ ฉันก็กำลังเรียนอยู่ใน A level นะครับ หรืออาจจะอยู่ในห้องพิเศษอะไรประมาณนั้นนะครับคำว่า A level เป็นห้องที่เก่ง ดังนั้นลำดับที่2นะครับ ข้อ B ให้นักเรียนมาใส่ข้อ B ลงไปในข้อที่ 4 นะครับ ใส่ B ลงไปตรงนี้ B ก็คือให้นักเรียนบอก availability availability แปลว่าความเป็นไปได้นะครับนะ นั่นก็คือ I hope you will consider me for the position ฉันคิดว่านะครับ คุณควรจะพิจารณารับฉันไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ I am able to attend an interview at any time และฉันพร้อมที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับ ตลอดเวลา นี่คือลำดับที่ 2 พอลำดับที่ 3 นะครับ มาข้อ 1 เลย ข้อ 1 ตรงนี้ให้ใส่ข้อ C นะครับ ข้อ C ก็คือ reason for writing เหตุผลในการมาสมัครงานนะครับ นั่นก็คือ I would like to apply for the position of part-time sales assistant which I saw advertised on www.job.uk.com เดี๋ยวนะครับนะขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการเรียงลำดับในการเขียนจดหมายนะครับ แต่เป็นการตอบนะครับว่าหัวข้อที่1เนี่ยไป match กับประโยคต่อไปนี้ประโยคไหน นั่นก็คือหัวข้อนะครับที่ 1 ก็จะมา match กับประโยค C นะครับ ก็คือบอกเหตุผลในการสมัครงานนั่นเอง ก็เอาพยัญชนะ C มาใส่ เพราะเหตุผลก็บอกว่าฉันอยากจะสมัครงานตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่งพนักงานขาย เพราะว่าฉันได้ไปเจอโฆษณามาในเว็บไซต์นี้นะครับ และไปหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 4 ก็คือหัวข้อที่3นะหัวข้อที่ 4 นะครับ1 2 3 4 นี่คือหัวข้อที่คุณครูยังไม่ได้แปลให้ ก็ให้ใส่ D เข้าไปนะครับพยัญชนะ D ก็คือ experience หรือว่า personality นะครับ ก็คือประสบการณ์ในการทำงานนะครับ หรือรายละเอียดส่วนบุคคลนะครับ นั่นก็คือ I have no actual work experience จริงๆแล้วฉันยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานนะครับ เพราะว่าฉันยังเป็นนักเรียนอยู่ However อย่างไรก็ตาม I would enjoy working with the public as I like meeting people. ฉันก็อยากที่จะทำงานนะครับกับบุคคลกับ สาธารณะนะครับ เพราะว่าฉันชอบพบปะผู้คน I'm friendly and polite ปกติแล้วฉันเป็นคนเป็นกันเองนะครับผมและก็เป็นคนสุภาพ as well as responsible and hardworking พร้อมกันนั้นนะครับคำว่า as well as พร้อมกันนั้นฉันก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะครับ และก็เป็นคนสู้งานนะครับนะ hard working ไม่ได้แปลว่าคนทำงานหนักหลังขดหลังแข็งนะครับ แต่แปลว่าคนสู้งาน So ดังนั้น I think I am suitable for the post. ดังนั้นฉันก็คิดว่าฉันเหมาะแล้วนะครับที่มาสมัครในตำแหน่งที่คุณได้โฆษณาไว้นะครับคำว่า for the post นะครับ แล้วก็ลงท้ายว่า yours faithfully นะครับ ด้วยความนับถือ จาก Deborah Relay นะครับ ไปต่อครับผมนั่นก็คือ your turn your turn นะครับ ไม่ใช่ U turn นะครับนะถ้า U turn นี่แปลว่าไปเลี้ยวกลับมา U turn แปลว่าเป็นตาของคุณเป็นทีของคุณเป็นรอบของคุณแล้วนะครับ คำว่า your turn Read the rubric นะครับให้อ่านตัวแดงอีกนะครับนะ Imagine ให้จินตนาการว่า you are a DJ คุณเป็น DJ นะครับ Fill in the CV นะครับ ให้เติมลงไปใน CV ก็คือ curriculum vitae นะครับ ซึ่งแปลว่า resume หรือว่าประวัติส่วนตัวนั่นเอง With your personal information ด้วยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ข้อมูลส่วนตัว You saw this advertisement in the Weekly News and you want to apply for the position. คุณได้เห็นโฆษณานี้นะครับในหนังสือ The Weekly News นะครับ และคุณก็ต้องการที่จะสมัครงานในตำแหน่งนี้นะครับ ดังนั้นนี่คือข้อมูลในหนังสือนักเรียนนะครับนะตัวแดงๆ ส่วนตัวสีน้ำเงินคือข้อมูลที่นักเรียนจะต้องเติมลงไปนะครับ ในหนังสือนี้เขาก็เฉลยมาให้เป็นตัวอย่าง เช่น name and surname นะครับ ก็ใส่ชื่อนักเรียนลงไปก็คือนะครับ ตัวอย่างหนังสือก็Massimo นะครับ เบียนคู่ประมาณนั้นนะครับ หรือแบนคู่ สถานที่อยู่นะครับก็ 21 Woodward Road นะครับ Road ลอนดอนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์นี้นะครับ วันที่เกิดนะครับก็วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ 1984 เชื้อชาตินะครับ ก็อิตาเลียนนะครับว่าแล้วเมื่อกี้นามสกุลนะ ต้องอ่านว่า BR BN Bianco นะครับ Bianco ประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นคนอิตาลี ครูอ่านตาม เลียนแบบรายชื่อนักฟุตบอลนะครับนะ น่าจะไม่ใช่ Bianco ต้อง Bianco Education นะครับวุฒิการศึกษานะครับ ก็ qualification มีคุณสมบัติอยู่ใน level ID certificate in violin playing ก็คือเป็นระดับนะครับ เป็นประกาศนียบัตรระดับ ID level ID ของการเล่นไวโอลินนะครับ Language นะครับ ภาษา very good command very good command นะครับ เป็นคำที่นำมาใช้เกี่ยวกับภาษานะครับ ไม่ได้แปลว่าคำสั่งอะไรทั้งสิ้นนะครับคำว่า command แต่แปลว่าได้แตกฉานในภาษานะครับนะ command ในที่ นั้น very good command ก็แปลว่าแตกฉานมากนะครับ ในภาษาสเปนแล้วก็ภาษาอังกฤษ หรือว่าเก่งทีเดียวนะครับนะ fluent ก็แปลว่าเก่งเก่งแปลว่าคล่อง ภาษาอิตาลีด้วยนะครับ Work experience นะครับ ประสบการณ์ในการทำงาน EI Pecado นะครับ ก็อาจจะเป็นสถานที่หนึ่งนะครับนะที่เคยทำงานมา รายละเอียดของการทำงานที่ EI Pecado นะครับ ก็คือ 2 years experience as นะครับ มีประสบการณ์ 2 ปีนะครับนะในการเป็น DJ เพราะว่าเขาสมัครงานตำแหน่ง DJ นะครับ at popular club in Ibiza Spain ซึ่งเป็นผับที่มีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นที่นิยมมากโด่งดังมากในเมืองไอบิซานะครับ ประเทศสเปน ส่วนสถานที่ทำงานอีกที่หนึ่งเป็นที่นี้นะครับ คุณครูก็ไม่ต้องอ่านนะครับนะเผื่อว่าอ่านผิดด้วยก็สำคัญ One year as sales assistant at a large music store in Rome ก็เป็นพนักงานขายนะครับนะในร้าน ดนตรีนะครับ แห่งหนึ่งนะครับที่ใหญ่โตมากในกรุงโรมนะครับ ประเทศอิตาลี อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่ในกรุงโรมเหมือนกันเป็น part time violin player ก็ไปเป็นผู้เล่น นะครับ ไปเป็นนักเล่นไวโอลินนะครับ ในสถานที่แห่งนี้ที่กรุงโรมนะครับ ส่วน personal quality นะครับ แปลว่าคุณสมบัตินะครับ ส่วนบุคคลนะครับของเขาของผู้สมัครงานครั้งนี้นะครับ ก็บอกว่า I'm friendly นะครับ ฉันเป็นคนเป็นกันเองนะครับ outgoing สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ดี cheerful นะครับ เป็นคนร่าเริง cheerful person and I always enjoy meeting new people และฉันก็ชอบพบปะผู้คน I'm very active ฉันเป็นคนกระตือรือร้นนะครับ เป็นคนกระฉับกระเฉงไม่เฉยชา And I'm keen on taking up new and interesting hobbies และฉันก็เป็นคนกระตือรือร้นในการที่จะกระทำนะครับงานอดิเรกที่ใหม่ๆ และน่าสนใจ My favorite free time activities are White water rafting white water rafting นะครับ แปลด้วยกันเลยนะครับ อย่าไปแปลว่าสีขาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แปลว่าล่องแก่งนะครับ สิ่งที่ชอบที่สุดกิจกรรมที่ชอบที่สุดของฉันในยามว่างก็คือไปล่องแก่งนะครับนะ and abseiling นะครับ abseiling นี่เป็นกิริยาที่หวาดเป็นกีฬาที่หวาดเสียวนะครับ ก็คือการชอบโรยตัวลงมาจากหน้าผาจากที่สูงนะครับ As well as playing music with my band และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือเล่นดนตรีกับวงดนตรีของฉันนะครับนะกับเพื่อนๆนะครับ my band จบนะครับการเขียนจดหมายสมัครงานเป็นดีเจ นี่นะครับก็โฆษณาแหมโฆษณาคุณครูมาใส่ไว้ข้างล่าง นี่นะครับก็รับโฆษณาต้องการนะครับดีเจ นะครับ for busy Latin American Club นะครับที่คลับแห่งนี้ Experience necessary นะครับ แปลว่าต้องมีประสบการณ์นะครับนะ ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่มาเล่นครั้งแรกนี่กลัวเล่นผิดเล่นถูกนะครับ คนเล่นดนตรีนี่อย่างน้อยต้องมีประสบการณ์นะครับนะ Must have a pleasant personality แปลว่าต้องมีนะครับลักษณะอุปนิสัยส่วนบุคคลที่เป็นที่น่าพอใจนะครับ หรือร่าเริงนะครับนะ pleasant knowledge of Spain prefer แล้วก็ต้องรู้ภาษาสเปนด้วยนะครับ Would such a young energetic person ถ้าให้ดีนะครับ ต้องเป็นคนที่หนุ่มๆหน่อยนะครับนะ แล้วก็เป็นคนที่ มี แรงบันดาลใจมีพละกำลังวังชานะครับนะไม่ใช่แก่แล้วก็ไม่ค่อยมีแรงนะไม่เอานะครับ ความหมายของผับนี้นะครับนะ สนใจแล้วก็ติดต่อ contact นะครับมิสเตอร์นี้นะครับ หรือตามอีเมลนี้หรือตามอีเมลนี้โอเคจบ ทีนี้เขาถามว่านะครับ which of the following are opening or closing remark แปลว่าประโยค1ถึง4ต่อไปนี้ประโยคไหนเป็นประโยคที่ขึ้นต้นจดหมาย หรือลงท้ายจดหมายนะครับในการสมัครงาน ข้อที่หนึ่งนะครับ I am waiting to apply for the post advertised in I am writing โทษทีครับไม่ใช่ waiting ฉันนะครับ เขียนจดหมายมาเพื่อสมัครงานในตำแหน่งที่ได้โฆษณาไว้ในจุดจุดจุดอันนี้ก็คือประโยคเปิดประโยคการเขียนจดหมายคือประโยคแรก ๆ ในจดหมายว่าอย่างนั้นเรียกว่า opening เอาไปว่าเรียกว่า opening นะครับนะ opening remark I look forward to hearing from you in due time อันนี้ลงท้ายจดหมายนะครับ closing แล้วลงท้ายจดหมาย ฉันตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะได้รับข่าวการตอบกลับมาจากคุณนะครับนะ in due time ก็คือในระยะเวลาที่ได้กำหนดเอาไว้แล้ว I would be happy to attend an interview at any time convenient to you. อันนี้ก็เป็นการลงท้ายจดหมายนะครับ closing ว่าฉันนั้นครับจะดีใจเป็นอย่างยิ่งมากนะครับที่ได้ ถ้าเกิดว่าทางคุณเรียกไปสัมภาษณ์นะครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ฉันสะดวกที่จะไปพบคุณ ประมาณนั้นนะครับ ข้อสี่ I'm writing with regard to your advertisement in อันนี้แปลเหมือนกันกับข้อหนึ่งเลยนะครับนะ แปลว่าฉันเขียนจดหมายมาสมัครงาน เพราะว่าได้ไปทราบโฆษณามาจากนั่นจากนี่เหมือนกันกับข้อแรกนะครับ ก็เป็นการ opening นะครับ เปิดจดหมาย เป็นการขึ้นต้นนะครับคำว่าเปิดในที่นี้คือขึ้นต้นนะครับนะ ไปข้อที่ 5 ต่อครับเขาบอกว่า Answer the question นะครับ ให้ตอบคำถาม in the plan ในแผนงาน โดย use your answer and your CV to write the letter โดยใช้คำตอบนะครับ และก็ CV ก็คือ curriculum vitae นะครับ หรือ resume หรือประวัติส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะนำมาตอบ นะครับ การสมัครงานนะครับนะ ตามตัวอย่างที่ 4 และนักเรียนเขียนประมาณ 80ถึง100 คำศัพท์นะครับ โดยใน plan นะครับ ให้ตอบด้วยว่า Who will you address your letter to? คุณควรที่จะเขียนใบติดต่อนะครับ ใครนะครับนะ Introduction นะครับ ก็คือการแนะนำตัวนะครับนะ ให้ใส่ในย่อหน้าที่ 1 Reasonable for writing ให้บอกเหตุผลทำไมถึงเขียนมาสมัคร For what position สมัครในตำแหน่งอะไร Where was it advertised แล้วก็พบเจอโฆษณาจากที่ไหน Main body นะครับ ใจความสำคัญของจดหมาย อยู่ในย่อหน้าที่ 2 ที่ 3 นะครับ ให้บอกอายุ ให้บอกคุณสมบัติ ให้บอกงานที่ทำมาล่าสุดนะครับ หรือกำลังทำอยู่นะครับคำว่า current job งานที่กำลังทำอยู่นะครับนะ Previous experience นะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมา personal quality คุณสมบัติส่วนตัว Conclusion นะครับ แปลว่าสรุปนะครับ สรุปจดหมายให้เขียนเป็นย่อหน้าที่ 4 ก็คือ closing remark นะครับ ลงท้ายจดหมาย How will you sign off แล้วก็คุณจะ ลงท้ายนะครับนะ จดหมายคำว่า closing remark เนี่ยแปลว่า เช่น ฉันหวังว่าคุณคงจะตอบกลับมาในไม่ช้านี้ประมาณนั้นนะครับ แต่ sign off นี่หมายถึง yours faithfully อะไรประมาณนั้นนะครับ yours sincerely ด้วยความนับถือ ดังนั้นหนังสือเขาก็เลยเขียนมาให้แล้วนะครับ คุณครูก็เลยนำมาแปลให้สดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Dear Mr. Ward Mr. Word ที่นับถือ I would like to apply for the position of DJ at a Busy Latin American club which I saw advertised in the weekly news. เห็นไหมครับบอกรายละเอียดเลย บอกว่าฉันเขียนมาสมัครงานในตำแหน่งดีเจนี่นะครับนะที่ Busy Latin American Club เนี่ยเพราะว่าฉันได้เห็นโฆษณานี้ในหนังสือพิมพ์ Weekly News นะครับ ย่อหน้าที่สองนะครับ I am a 25 years old musician and DJ ฉันอายุนะครับ 25 ปีนะครับ แล้วฉันก็เป็นดีเจอยู่ด้วยตอนนี้ ตรงนี้นะครับออกข้อสอบ O-NET ม.3 ม.6 บ่อยนะครับนะว่าการเขียนอายุนะครับ ถ้ามีการขีดเครื่องหมายอย่างนี้ตรงที่ year ห้ามเติม s นะครับนะ นี่คือหลักไวยากรณ์ I have a level first นะครับ D certificate in the violin ฉันนะครับได้ประกาศนียบัตรนะครับ first D นะครับก็คือ ลำดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะเกี่ยวกับการเล่นไวโอลิน I'm fluent in Italian นะครับ ฉันพูดภาษาอิตาเลียนได้อย่างคล่องแคล่ว and I also have a good command of Spanish and English และฉันก็สามารถสื่อสารนะครับภาษาสเปนและภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี I'm not currently working as I have just recently moved to London. ปกติแล้วตอนนี้ฉันยังไม่ได้ทำงานอยู่นะครับนะ เพราะว่าฉันกำลังย้ายเข้ามาในกรุงลอนดอนนะครับ เพิ่งย้ายเข้ามา ก็เลยลาออกจากงานมาแล้ว My last job was งานล่าสุดนะครับที่ฉันทำก็คือ ฉันทำที่นะครับ EI Pecado นี้นะครับนะ Busy Club in Ibiza ซึ่งเป็นคลับที่มีคนมาเที่ยวมากมายนะครับนะในเมืองไอบิซา where I work ซึ่งฉันก็ทำงานเป็น ดีเจนะครับ for 2 years เป็นดีเจที่นั่นมา 2 ปี Before that ก่อนหน้านั้นนะครับ I worked for one year as a sales assistant at a large music store in Rome. ก่อนหน้านั้นฉันก็ไปเป็นพนักงานขายนะครับในร้าน ขายแผ่นเสียงดนตรีนะครับ อยู่ที่กรุงโรม ซึ่งชื่อร้านว่า นี่นะครับนะ I was also a part-time violinist for the RAI Orchestra นะครับ in Rome ก่อนหน้านั้นนะครับ ฉันก็ไปทำงานพาร์ทไทม์นะครับ เป็นนักไวโอลิน ของวงออเคสตรานะครับ ชื่อว่า RAI Orchestra ในกรุงโรม แล้วก็ย่อหน้า สุดท้ายนะครับก็คือ I am a friendly ฉันเป็นคนเป็นกันเองนะครับนะมีมิตรไมตรีที่ดี outgoing person นะครับ เข้ากับบุคคลอื่นได้ดี and always enjoy meeting new people แล้วก็ชอบที่จะพบปะผู้คน I keep active ฉันเป็นคนกระตือรือร้นนะครับ but I'm always keen to take up new hobby และฉันก็มีความกระตือรือร้นในการที่จะได้การที่จะกระทำงานอดิเรกใหม่ๆ In my free time เมื่อมีเวลาว่างนะครับ I enjoy white water rafting ฉันก็จะชอบไปล่องแก่ง Abseiling นะครับ ไปเล่นกีฬาผาดโผนนะครับ ก็คือโรยตัวจากหน้าผา and most of all playing music with my band และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือเล่นดนตรีกับเพื่อนๆในวง แล้วก็ลงท้ายนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า closing remark นะครับ ending remark นะครับ ก็คือประโยคลงท้ายนะครับนะ ไม่ใช่คำลงท้ายจดหมายนะครับ แต่เป็นประโยคลงท้ายก็คือ I hope you will consider me for the DJ position ก็แปลว่าฉันหวังว่าท่านคงรับฉันไว้พิจารณานะครับ ในตำแหน่ง DJ I am available for an interview at any time และฉันก็สะดวกที่จะมาให้สัมภาษณ์ตลอดเวลา Yours faithfully ด้วยความนับถือ Massimo Bianco นะครับ และแล้วก็จบหน้า 19
Alright. Okay. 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 Alright, alright, alright. Okay.